เฮ้ย เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูเอ้าเปิดประตู LAWA BUX ร้านบริการเติม Robux โปรโมชั่นสุดคุ้ม VIP Server Rate 5 ขั้นต่ำเพียง 20 บาท และยังมีบริการส่ง game pass rate 5 ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ บริการจำหน่าย ID ไก่ตัน Blox Fruits หากลูกค้ามี rank VIP จะได้รับส่วนลดในการสั่งซื้อ 5% สนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดินแห่งความสยองขวัญนะวันนี้ผมมีเกมสยองสยองมานำเสนอเกมหนึ่งชื่อว่า Meet Silly ใช่ มันเป็นกีตาร์ มันเป็นหน้ากีตาร์ตัวนี้เลยแหละ ผมไม่รู้ว่ามันจะน่ากลัวสักแค่ไหนกันเชียว เพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นนะ เกมนี้ต้องเล่นคนเดียวเหรอ โอ๊ย เอาเฮ้ย เอา มันให้มาคุยกับไอ้นี่เหรอ สวัสดี เอาเฮ้ยมันไม่ให้เอเซเรา มันไม่อนุญาตเรา แล้วมันก็อนุญาตเราเว้ย อะไรของมันวะ ฮ่อแล้วมันกัดได้ด้วยเหรอไอ้ตัวนี้ เฮ้ย ทำไมถึงปิดไฟอะ เปิดมาเดี๋ยวนี้ ฉันต้องการพักผ่อน เปิดก็ได้เปิดก็ได้ คือมันอยู่ได้ภายใต้แสงไฟใช่ไหม ถ้าไฟดับมันก็ต้องอาละวาดใช่ไหม เราเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม จริงด้วย เข้าไปไม่ได้ การทดสอบเสร็จสิ้นแล้ว เปิดออกไปได้แล้ว อย่าบอกนะเราต้องปิดไฟกวนส้งติงมันเนี่ยได้ โอ้ยตายสิ นายมีแค่งานเดียว เปิดไฟนั่น เดี๋ยวนี้ และเปิดมันเอาไว้ ไม่เปิดครับ มีอะไรเปล่า อยากต่อย อยากใส่เดี๋ยวก็ออกมาให้ได้นะน้อง โอ้10 วิโอ้ นายมีเวลาแค่10 วิโอ้ใจเย็นครับพี่ เปิดละเปิดละ <laughs> ไอ้อ๋อ มีคู่เล็กน้อยถึงปานกลางนะ นี่เกมผีจริงนะหรือเกมกวนส้นตีนผีเนี่ย โอ้ นี่ไง โอ้ย เอ้ยเอ้ย เอาเปิดไฟ เอาเปิดไฟไม่ได้ โอกาสครั้งสุดท้าย เปิด สวิตช์ไฟนั่นเดี๋ยวนี้ แล้วเปิดไม่ได้อะ โอ้ยพอได้แล้ว เฮ้ย ไปเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูเอ้าเปิดประตูอ้า ก็แค่หัวนูบอะนะ เออ อุ้ย นายควรจะเชื่อฟังนะ ว่าเป็นพวกเดียวกับเราแล้วก็มีชีวิตอยู่นายจะรับข้อเสนอนั้นหรือเปล่าถ้าเรารับอ่ะผมรับผมรับ ดีมาก โอ้ แล้วถ้าคลิกตรงนี้เอ้ยไม่ดีกว่านี่ดีกว่า นี่คลิกนี่ อ้าวอะไรอ่ะทำไมที่มันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยกดได้ไหม เอ้ย training tape ได้ ดูหน่อยดิ
Okay, this is the Limbob training tape. I'm gonna tell you what to do and not to do. Mostly tell you what to do because you don't know what you're doing. You stupid.
เอ้าด่าเฉย อ๋อนี่ไง L K H H H G H J H ได้แล้วโอ้โถนึกว่าจะยาก อ๋อโอ้มีเทปนี่ โอเคเราต้องเอาเทปไปนู่นเลย
When you get like keys or tokens, you gotta slam it. You gotta press it up against the slightly translucent wall, and it's gonna like disappear. I don't know. That's not how it works in
มันจะพูดจบทุกรอบแต่ก็ไม่จบนะตัดหนีไปก่อนอ่ะ เนี่ย เอา ง่ายดีเว้ยโอ้จมูกใหญ่จริงๆด้วย เฮ้ยเอาหูย โอ้เราอยู่กับเพื่อนกับใครไม่รู้ไอ้นี่มันจะเอาปลาตีเรา เอ้า ได้เอาได้เปิดได้แล้ว โอ้ขอต้อนรับเข้าสู่สวรรค์กดจมูกเอากดไม่ได้ดูไว้ดูไว้ดูไว้นี่คือราชาคนต่อไปไอ้หนุ่ม โอ้ พี่ใหญ่ว่ะ อุ้ยตัวบักเอกเลย อ้าวถึงกับวาร์ปชี่โอเค อะไรวะเนี่ย เรียบร้อยได้ละ โอ้ เอาเข้าไปไม่ได้ อะไรอ่ะ อ้อนี่ไง ฮะ พวกนายกินมาร์ชเมลโล่กับช็อกโกแลตร้อนอย่างงั้นเหรอโอ้โห โอเคฉันนั่งด้วยขอบใจนี่คือ The End แล้วเหรอ ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่The Hodo What มันเอ๊ะมันตามผมมาเนี่ย อะไรอะหนีเหรอเอ้ยไม่หนีไปละ เฮ้ยเฮ้ยหนี เฮ้ยตัวไปละเอ้า คนหาย แล้วผมต้องไปไขประตูไหนอะ เอ้า โอ้เวรละ หวังว่าผีจะไม่ตามมานะฮะ กว่าจะตามมาก็นานใช้เรื่องเพราะว่า เดินช้า เฮ้ย มันเร็วขึ้น ไม่ใช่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 เป็นไปไม่ได้มันทะลุมันทะลุมันทะลุเฮ้ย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  มันเร็วขึ้นโอ้ขนหัวลุกเอ้ยขนตูดลุกไปหมดแล้วขอโทษครับพี่ พี่ปล่อยผมไปเถอะนะพี่ พี่ปล่อยผมไปเถอะ พี่ครับพี่ครับปล่อยผมไปเถอะแย่แล้วท่านผู้ชม ทางตันเฮ้ยจับ เราไม่ได้ให้อะไรเขาวะท่านผู้ชม เราไม่ได้ให้อะไรเขาวะ What สำหรับผมเกมนี้เหรอก็เป็นเกมที่แบบ puzzle ซับซ้อนกว่าที่คิดนะแต่ผมว่า อาจจะมีฉากจบมากกว่านี้แต่ในเกมเขาบอกว่ามีฉากจบอยู่ที่4ฉากจบนะส่วนผมได้ฉากจบน่าจะเป็น bad ending อะนะหรืออะไรสักอย่างที่มันแย่ๆนะเพราะว่ามันจบง่ายเกินไปนะครับส่วนผมก็เข้าไปได้ดูใน YouTube ว่ามีช่องยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งทำไว้นะครับก็ถือว่าเขาน่าจะทำนานแหละแต่ผมแบบ ขี้เกียจเล่นแล้วนะครับขี้เกียจเจออะไรที่มันสยองไปมากกว่านี้แล้วแค่ไอตัวนั้นผมก็ขนหัวลุกแล้วนะครับนะเอาล่ะคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะผีสำหรับ Roblox ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับคนที่อยากไปเล่นเนาะก็ บ๊ายบายจ้ะ